สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของ วีริน Inspires เวทีข่าวของคุณ ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา Entertainment จำกัดค่ะ เราพบกันที่นี่เป็นประจำเลยนะคะ บ่ายๆแบบนี้กับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารทั้งในและก็ต่างประเทศทั่วโลก พักหลังๆ เราจะเจอกันน้อยหน่อยนะคะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าเราจะสรุปเฉพาะข่าวสำคัญในรอบสัปดาห์เท่านั้น แต่ว่าจะเป็นวันไหนอย่างไรบ้างก็ต้องคอยติดตามกัน ท่านผู้ชมสามารถกดกระดิ่งไว้เลยนะคะ เพื่อแจ้งเตือนการรับชมครั้งต่อไปค่ะ และอย่าลืมแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปสู่เพื่อนร่วมสังคมกด subscribe และ ช่วยส่งกำลังใจด้วยการส่งคอมเมนต์และความคิดเห็นที่ใต้ไลฟ์นี้ให้กับน้องๆทีมงานหลังกล้องของปอด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับแฟนข่าวที่น่ารักทุกท่านค่ะ ในวันนี้เราจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารสำคัญหลายเรื่องเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของปัญหาชายแดนไทย-กัมพูชานะคะ ซึ่งก็มีความเคลื่อนไหวจากเมื่อวานนี้ ยี่สิบเก้า มิถุนายน แล้วก็วันนี้ สามสิบ มิถุนายน วันสองวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวอีกสักครู่ปอจะรายงานให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะคะ ขณะเดียวกันเรื่องของโครงการเที่ยวคนละครึ่งเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นการเปิดให้มีการลงทะเบียนแล้วผ่านแอป ซึ่งไทยคนละครึ่งเนี่ยนะคะ มีการเที่ยวคนละครึ่งทั่วประเทศเนี่ยก็จะมี แพ็กเกจมีโปรโมชั่น มีแคมเปญดีๆนะคะ มาฝากกัน ส่วนเรื่องของการชงคณะรัฐมนตรีเรื่องของของงบ จี ซี เอฟ สามสิบแปด ล้านยูโรหนุนทำนาลดโลกร้อนในพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด จังหวัด อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเปลี่ยนมิติใหม่ในเรื่องของการทำนาให้กับพี่น้องชาวนาได้มีโอกาส นำนวัตกรรมทางความคิดและเทคโนโลยีต่างๆนะคะไปทำนาในยุค สองพันยี่สิบห้า นี่แหละค่ะว่าจะสามารถ ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของชาวไทยให้ดีขึ้นอย่างไรนะแต่สูงถึง สามสิบแปด ล้านยูโรเลยทีเดียวนะคะสำหรับงบประมาณ และส่วนของตึกสตงถล่มนั้นล่าสุดเลยพบข้อบกพร่อง ที่เกิดขึ้นจริงและมีการส่งตำรวจรวมถึง ดี เอส ไอ ดำเนินคดีกับผู้ที่ทำความผิดด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันราคาทองคำราคาน้ำมันก็มากันครบค่ะส่วนเรื่องของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะโอ้โหเรียกว่าซูเปอร์สตาร์ระดับโลกคนนี้เนี่ยเขาใจบุญมากทำความดีด้วยการนำเสื้อผ้ามือสองมาเปิดขายนำรายได้ไปช่วยเหลือการกุศลอีกต่างหากวันนี้ทั้งหมดนี้จะถูกรายงานใน วีริน Inspire เวทีข่าวของคุณค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองซอสหอยนางรมตราแม่ครัวตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทยค่ะองค์กรทำดีเพื่อสังคมร่วมติดอาวุธทางปัญญาให้เรารู้เท่าทันข่าวทั้งในและก็ต่างประเทศทั่วโลกขอบพระคุณตราแม่ครัวที่ทำให้เราได้พบกันนะคะและขอขอบพระคุณเวสบาร์เดลิเวอรี่คิดขายขยะคิดถึงเวสบาร์เดลิเวอรี่โดยดรอิทธิกรศรีจันบานคิดขายขยะต้องเวสบาร์เดลิเวอรี่แปลงขยะให้เป็นเงินเข้ากระเป๋าต้องเวสบาร์เดลิเวอรี่นะคะเราจะเริ่มกันเลยกับคอลัมน์หลักเป็นประจำนั่นคืออยากเล่าข่าวนี้ค่ะย้ำกันอีกครั้งท่านผู้ชมสามารถกดไลค์ให้กำลังใจน้องๆทีมงานหลังกล้องของปอนะคะกดแชร์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปสู่เพื่อนร่วมสังคมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการรับชมครั้งต่อไปให้กับพวกเราด้วยค่ะวันนี้มีประเด็นข่าวที่น่าสนใจต้องติดตามเพราะวันพรุ่งนี้หนึ่งกรกฎาคมนะคะเป็นวันที่จะมีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญหลังจากที่มีผู้เข้าร้องเพื่อที่ขอให้ มีการพิจารณากรณีคลิปเสียงของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรกับสมเด็จฮุนเซนผู้นำกัมพูชานะคะซึ่งในวันพรุ่งนี้หนึ่งกรกฎาคมศาลรัฐธรรมนูญจะ มีคำวินิจฉัยออกมาว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องและถ้ารับคำร้องนะคะในคำร้องนั้นก็ขอให้มีการยุติการปฏิบัติหน้าที่ด้วยผลออกมาจะเป็นอย่างไรและจะส่งผลกระทบต่อภาพการเมืองภาพใหญ่อย่างไรบ้างนะคะคงจะต้องลุ้นกันในวันพรุ่งนี้แต่ที่แน่ๆตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะยี่สิบเก้ามิถุนายนทางกัมพูชาได้มีการประกาศระงับการค้าข้ามพรมแดนกับไทยนะคะและพอมาวันนี้สามสิบมิถุนายนค่ะนายกรัฐมนตรีของไทยคุณแพทองธารชินวัตรก็ได้มีการหารือทางโทรศัพท์กับนายเอมานูเอลมาครงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสซึ่งก็บอกว่าเห็นพ้องต้องกันอาจจะใช้กลไกทวิภาคีในการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาค่ะเราจะเริ่มกันเลยนะคะในอยากเล่าข่าวนี้กับความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะของนายกรัฐมนตรีของไทยค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงการหารือทางโทรศัพท์กับนายเอ็มมานูเอลมาครงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาว่าเป็นโอกาสอันดีในการแลกเปลี่ยนมุมมองเพื่อกระชับความร่วมมือในทุกมิติโดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีอวกาศกลาโหมและพลังงานสะอาดพร้อมยกระดับความสัมพันธ์ไทยฝรั่งเศสสู่ความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์บนพื้นฐานของการส่งเสริมการค้าเสรีและการยึดมั่นในระเบียบโลกตามกฎหมายระหว่างประเทศค่ะโดยเน้นย้ำบทบาทของไทยในการส่งเสริมความเป็นแกนกลางของอาเซียนและแสดงความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะการหลอกลวงทางออนไลน์ซึ่งเป็นภัยคุกคามที่กระทบต่อประชาคมโลกพร้อมย้ำจุดยืนว่าไทยพร้อมหารือกับกัมพูชาเพื่อหาทางออกของข้อพิพาทชายแดนอย่างสันติผ่านกลไกทวิภาคีโดยประธานาธิบดีมาครงแสดงความเข้าใจและสนับสนุนแนวทางของไทยในประเด็นดังกล่าวนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีได้ขอบคุณรัฐบาลฝรั่งเศสที่ให้การสนับสนุนไทยในการเจรจาการตกลงการค้าเสรีไทยสหภาพยุโรปหรือ เอฟ ที เอ รวมถึงการสมัครเข้าเป็นสมาชิกองค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจซึ่งจะเป็นประโยชน์ในระยะยาวก็คือ โอ อี ซี ดี นะคะทั้งต่อทั้งสองประเทศด้วยทั้งนี้ผู้นำทั้งสองฝ่ายยังได้เชิญเยือนกันอย่างเป็นทางการโดยขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เหมาะสม นั่นก็คือการเจรจาทางโทรศัพท์ล่าสุดระหว่างนายกรัฐมนตรีของไทยกับประธานาธิบดีของสาธารณรัฐฝรั่งเศสค่ะก็เป็นอันสรุปใจความสำคัญว่าเห็นพ้องต้องกันเกี่ยวกับการใช้กลไกทวิภาคีในการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาส่วนทางด้านกัมพูชาเมื่อวานนี้ได้มีการประกาศระงับการค้าข้ามพรมแดนกับไทยไปติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้กันค่ะ นายฮุนมาเน็ตได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก เมื่อวานนี้นะคะระบุถึงความเคลื่อนไหวของทางการไทยในจังหวัดสระแก้วที่แสดงความประสงค์เปิดจุดผ่านแดนบางจุดและผ่อนผันให้รถขนส่งสินค้าผ่านเข้าออกได้โดยนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาแสดงความเห็นว่ากัมพูชาทราบดีถึงผลกระทบจากการปิดด่านต่อประชาชนทั้งสองประเทศรวมถึงไม่เคยมีเป้าหมายที่จะทำให้การเดินทางและการค้าข้ามพรมแดนระหว่างกันต้องได้รับผลกระทบซึ่งมาตรการควบคุมเวลาและการปิดจุดผ่านแดนล้วนมาจากการกระทำของไทยเพียงฝ่ายเดียวทั้งสิ้นนั่นเป็นการคำพูดการกล่าวผ่านการโพสต์ เฟซบุ๊ก ของนายฮุนมาเน็ตนะคะอย่างไรก็ตามได้มีการออกแถลงการประกาศของกัมพูชาค่ะไม่อนุญาตให้มีการขนส่งสินค้าทุกประเภทเข้าออกหรือผ่านด่านชายแดนระหว่างประเทศและจุดผ่านแดนในภูมิภาคใดๆตามแนวชายแดนกัมพูชาไทยการประกาศห้ามดังกล่าวเป็นไปตามคำสั่งของนายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาที่ออกมาตอบโต้มาตรการของฝ่ายไทยและจะมีผลบังคับใช้จนกว่ากองทัพไทยจะเปิดจุดผ่านแดนระหว่างประเทศอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งหลังจากปิดแต่เพียงฝ่ายเดียวตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะอย่างไรก็ตามถ้าย้อนไปดูในไทม์ไลน์นะคะท่านผู้ชมคะไทม์ไลน์ก็จะระบุชัดเจนตั้งแต่วันเริ่มต้นนะคะไทม์ไลน์ถ้าหากว่าจะดูเนี่ยนะคะก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมในพื้นที่อ้างสิทธิ์บริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นบริเวณพื้นที่ที่ เริ่มต้นของเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะซึ่งยังไม่ได้มีการแบ่งเขตแดนอย่างเป็นทางการระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาและเป็นพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายอ้างสิทธิทับซ้อนมาโดยตลอดโดยฝ่ายไทยจัดชุดประสานงานเพื่อไปเจรจาแต่เมื่อไปถึงฝ่ายทหารกัมพูชาก็เริ่มใช้อาวุธฝ่ายไทยจึงใช้อาวุธตอบโต้กลับไปจนมีการประสานงานกันระหว่างกองทัพและมีการหยุดยิงโดยฝ่ายไทยไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะอย่างไรก็ตามทางฝั่งกัมพูชาก็อ้างถึงการเสียชีวิตในกำลังพลหนึ่งนายซึ่งตรงนี้เองนะคะ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาโพสต์ เฟซบุ๊ก ว่าไม่อยากเห็นการต่อสู้ระหว่างกองทัพแต่กัมพูชาขอสงวนสิทธิ์ที่จะใช้ทุกวิถีทางเพื่อปกป้องอาณาเขตพอมีคำนี้ออกมาพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางไปยังด่านถาวรช่องจอมจังหวัดสุรินทร์พูดคุยกับพลเอกเมาโซพันธ์ผู้บัญชาการกองทัพบกนะคะกัมพูชาและคณะก่อนที่จะบรรลุข้อตกลงสามข้อก็คือว่าจะใช้กลไกการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ เจ บี ซี ให้ทั้งสองฝ่ายถอนกำลังไปอยู่ห่างจุดประมาณปะทะนะคะห่างจากจุดปะทะ ห่างออกไปประมาณสองร้อยเมตรกองทัพบกแถลงการแสดงจุดยืนสนับสนุนการเจรจาด้วยสันติวิธีโดยใช้กลไก เจ บี ซี ยืนยันผู้บังคับบัญชาทั้งสองฝ่ายตกลงว่าจะถอนกำลังจากจุดปะทะและดูแลกำลังพลให้ปฏิบัติตามกรอบเจรจาอย่างเคร่งครัด ซึ่งตรงนี้เองนะคะก็ถือว่าเป็นการไล่เรียงช่วงไทม์ไลน์แรกๆเลยอะค่ะ นะคะหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น แล้วเราก็ได้ติดตามผ่านทางสื่อต่างๆนะคะที่ออกมารายงานความเคลื่อนไหวอย่างเข้มข้น แล้วก็มีทั้งข่าวจริงข่าวปลอม fake news แบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็รวมถึงการ โพสต์ กระหน่ำ ติดต่อเนื่องของสมเด็จฮุนเซนด้วยนะคะในขณะเดียวกันนักวิชาการของประเทศไทยก็ออกมาวิเคราะห์ถึงเรื่องดังกล่าวมากมาย ซึ่งก็ทำให้เห็นแง่มุมต่างๆของปัญหาที่เกิดขึ้นและแนวทางที่จะแก้ไขร่วมกันในอนาคตว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน อย่างไรก็ตามคลิปเสียงที่หลุดออกมาในระหว่างทางที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยนะคะก็ทำให้กระทบกับการเมืองในประเทศไทยอย่างมากมายจนกระทั่งเกิดการชุมนุมนะโดยแกนนำอย่างคุณสนธิลิ้มทองกุลอย่างนี้เป็นต้นซึ่งเราได้เห็นติดตามข้อมูลข่าวสารมาตลอดช่วงวันหยุดที่ผ่านมา ทั้งหมดทั้งมวลอาจจะดูเยอะแยะไปหมดเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารแต่หนึ่งกรกฎาคมก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ต้องจับตามดูว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยตัดสินออกมาว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องกรณีมีผู้ร้องให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารออกจากตำแหน่งนะคะซึ่งก็จะต้องมีการพิจารณาและศาลก็จะต้องรับหรือไม่รับคำร้องก่อนนะคะนั่นคือการพิจารณาในลำดับแรกเมื่อรับแล้วจะพิจารณาตามคำร้องหรือไม่ว่าให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีด้วยซึ่งนั่นก็จะไปเกี่ยวเนื่องกับโผครม.ล่าสุดที่นำขึ้นทูลเกล้านะคะซึ่งโผครม.ล่าสุดก็มีข่าวแว่วว่านายกรัฐมนตรีอาจจะควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมควบเตรียมรอการไว้เพื่อว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีก็ยังสามารถดำเนิน งานหรือว่าทำหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้อยู่แต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นการวิเคราะห์ทางการเมืองแล้วก็เป็นการ จับตาวิพากษ์วิจารณ์กันก่อนล่วงหน้าก่อนที่เราจะได้เห็นโฉมหน้าจริงๆออกมานะคะอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องนี้คงจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะเกี่ยวเนื่องโดยตรงกับพี่น้องประชาชนและเกี่ยวเนื่องโดยตรงกับเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจด้วยนะคะ พอพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจนะคะท่านผู้ชมที่ติดตามการรายงานข่าวทางด้านเศรษฐกิจของปอเองนะคะผ่านหน้าจอโทรทัศน์ทางช่องสามก็คือรายการแก้เกมเศรษฐกิจที่ได้ดำเนินรายการคู่กับ ท่านรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยในฐานะเป็นกูรูด้านเศรษฐกิจประจำเวทีข่าวแก้เกมเศรษฐกิจทุกวันพฤหัสบดีห้าทุ่มครึ่งทางช่องสาม เอช ดี สามสิบสามนะคะก็จะเห็นว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้มีการคาดการณ์กันว่าอาจจะโตไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน่าเป็นห่วงมากๆนะคะขณะเดียวกันโลกก้าวไกลไปข้างหน้ามีงานใหญ่เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นคือมหกรรมงานสิ่งแวดล้อมโลกเนี่ยนะคะก็ทำให้ได้เห็นถึงการวางเมกะเทรนด์ไว้นะคะว่าโลกในอนาคตจะก้าวไปไกลขนาดไหนเรื่องของ climate change เรื่องของการเปลี่ยนแปลงของโลกภาวะโลกร้อนกลายเป็นโลกเดือดแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมได้รับผลกระทบมากมาย แล้วก็กระทบต่อเรื่องของการผลิตวัตถุดิบกระทบต่อการทำเศรษฐกิจในด้านต่างๆกระทบแบบละเอียดมากๆนะคะเราอาจจะไม่ได้ใช้เวทีนี้ในการอธิบายแต่ทำให้เห็นภาพว่าโลกเปลี่ยน เศรษฐกิจเปลี่ยนนะคะเราต้องก้าวตามให้ทันเพื่อให้เรารอด climate change เรื่องของการเปลี่ยนแปลงของโลกเรื่องของโลกร้อน เรื่องของ ไอ ที เอ ไอ ที่ก้าวล้ำนำหน้าเราก็ต้องตามให้ทัน และรวมถึงมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐที่เตรียมจะกระตุ้นเศรษฐกิจในปีนี้อีก หนึ่งจุดห้าเจ็ด แสนล้านบาทจะเป็นอย่างไรทั้งหมดทั้งมวลน่าสนใจน่าติดตามทั้งเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองซึ่งมีผลต่อกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างก็ต้องขับเคลื่อนไปค่ะ ไม่ว่าจะการชุมนุมจะเป็นอย่างไรครม.ออกมาใครจะนั่งตำแหน่งกระทรวงไหนบ้าง ไทยกัมพูชาจะมีข้อสรุปอย่างไร แต่เราต้องเดินหน้าชีวิตมันต้องสู้ดังนั้นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศจึงเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะมาตรการเที่ยวไทยเที่ยวคนละครึ่งเป็นมาตรการของทางภาครัฐนะคะวันนี้ท่านผู้ชมอย่าลืมต้องไปโหลดแอปมาแล้วนะคะกับแอปลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งซึ่งมีแอปอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันเลยค่ะเพื่อช่วยการกระตุ้นเศรษฐกิจขับเคลื่อนคนไทยต้องสู้และรวมพลังกันจริงๆไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตามแต่นะคะ และนี่คือ จุดที่ท่านผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมได้ง่ายๆในการกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศค่ะไปดูกันเลย แอปลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งแล้วนะคะตั้งแต่วันอังคารที่หนึ่งกรกฎาคมก็คือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปซึ่งถือว่าจะเป็นการเปิดเป็นวันแรกที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดให้ประชาชนทั่วไปมีสิทธิ์ตามเงื่อนไขลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งค่ะ และแอปที่ว่านี้นะคะมีแอปไหนอะไรบ้าง เราไปสำรวจกันเลยค่ะว่าททท.กำหนดให้ประชาชนทั่วไปลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งผ่านแอปสองแอปดังต่อไปนี้นั่นก็คือ แอปไทยดีนะคะเป็นแอปทำหน้าที่ยืนยันตัวตนเข้าร่วมโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง ที เอช เอ ไอ ดี นะคะ โดยผู้ที่ต้องการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งสามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปไทย ไอ ดี เอ่อไทยดีได้นะคะล่วงหน้าก่อนลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งในวันอังคารที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ ประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมโครงการโปรดทราบเพื่อประสบการณ์ที่สะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้นในการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ซึ่งจะเปิดตัวในวันพรุ่งนี้เตรียมความพร้อมนะคะ เตรียมความพร้อมไทยดี ช่วยให้ท่านสามารถลงทะเบียนโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งได้อย่างราบรื่นและรวดเร็วไม่ต้องเสียเวลาก็คือขั้นตอนดาวน์โหลดง่ายๆค่ะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยดีได้ทั้ง App Store และ Google Play ลงทะเบียนและยืนยันตัวตนให้สำเร็จหรือล็อกอินผ่านเว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่ง ดอท คอม ค่ะนี่คือแอปไทยดีนะคะ แอปไทยดีก็คือโครงการพิสูจน์และยืนยันตัวตนผ่านทางดิจิทัลซึ่งกรมการปกครองพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับการใช้งานบริการภาครัฐให้มีความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ดาวน์โหลดไทยดีลงที่โทรศัพท์เคลื่อนที่สมาร์ทโฟนสามารถลงทะเบียนได้สองวิธีก็คือลงทะเบียนได้ด้วยตนเองลงทะเบียนผ่านเจ้าหน้าที่ ถ้าผ่านเจ้าหน้าที่ก็คือผ่านโทรศัพท์มือถือและบัตรประจำตัวประชาชนมายังสำนักทะเบียนที่ให้บริการออกบัตรประจำตัวประชาชนทั่วประเทศค่ะ แล้วอีกแอปหนึ่งนะคะอีกแอปหนึ่งก็คือแอป Amazing Thailand สรุปคือมีสองแอปค่ะ คือแอปไทยดีกับแอป Amazing Thailand เที่ยวไทยคนละครึ่งมีโปรโมชั่นต่างๆมากมายไปตรวจสอบกันได้เลยนะคะ ไปดูความคืบหน้าเรื่องของการตรวจสอบ ตึกสตงถล่มล่าสุดพบมีความผิดจริงเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งดำเนินคดีอยู่ไปติดตามรายละเอียดในอยากเล่าข่าวนี้เลยค่ะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมด้วยคณะทำงานนะคะ ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับการที่นายกรัฐมนตรีได้รับฟังรายงานสรุปผลการสืบสวนข้อเท็จจริงกรณีอาคารที่อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงถล่มลงมานะคะ อันเนื่องมาจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ซึ่งเป็นการรับฟังรายงานจากนายพิสุทธิ์สุขุมวิศวกรใหญ่กรมโยธาธิการและผังเมืองมีข้อสรุปใจความสำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง การพังถล่มของอาคารสตงเริ่มต้นที่ส่วนล่างของอาคารชั้น หนึ่งถึงสี่ เนื่องจากแรงเฉือนที่เกิดจากแผ่นดินไหวที่กระทำต่อผนังรับแรงเฉือนผนังลิฟต์และผนังบันไดจนเกิดการวิบัติขึ้น สอง ผลทดสอบเฉลี่ยของก้อนตัวอย่างคอนกรีตจากผนังรับแรงเฉือนต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด สาม แบบรายละเอียด ไม่ตรงตามกฎหมายที่บังคับใช้แบบรายละเอียดที่ว่านี้นะคะก็คือมาตรฐานการก่อสร้าง ไม่ตรงตามกฎหมายที่บังคับใช้ตามกฎกระทรวงฉบับที่ หก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถ้าแบบรายละเอียดเป็นไปตามกฎหมายจะทำให้อาคารผนังรับแรงเฉือนแข็งแรงดีขึ้นแต่นี้ไม่ตรงนะคะ สี่ ระยะฝังของเหล็กเสริมที่จุดต่อ ของลิงก์บีมกับผนังรับแรงเฉือนน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดทำให้จุดต่อบริเวณดังกล่าวอ่อนแอลง ซึ่งจากข้อสรุปดังกล่าวนี้นะคะนายกรัฐมนตรีบอกว่า เหตุการณ์พังถล่มของอาคารสตงที่เกิดเหตุแผ่นดินไหว ได้รับความร่วมมืออย่างเต็มที่จากกรมโยธาธิการและผังเมืองจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าช่วยกันในการที่จะเข้าไปตรวจสอบวิเคราะห์โดยผลที่ออกมา เป็นเอกภาพคือทุกสถาบันมีข้อมูลที่สอดคล้องกันและให้และให้ข้อมูลเพิ่มจากการใช้เทคโนโลยีจำลองตึกเปรียบเทียบแรงสั่นสะเทือนแรงแผ่นดินไหวว่าอะไรเป็นสาเหตุทำให้ตึกถล่มลงมา จากการรายงานของทั้งสี่สถาบันเห็นได้ชัดว่ามีความบกพร่องในเรื่องการออกแบบวิธีการก่อสร้างโดยเฉพาะเทคนิคการก่อสร้างผนังช่องลิฟต์บันไดซึ่งทางเทคนิคเรียกว่าผนังรับแรงเฉือนเป็นสิ่งที่เกิดปัญหาส่วนเรื่องวัสดุและเหล็กเป็นปกติได้มาตรฐานการใช้งานทั่วไปแต่สิ่งที่เกิดปัญหาก็คือคอนกรีตที่ไม่ได้มาตรฐานและวิธีการสร้างที่มีปัญหาจากการรายงานยังพบว่ามีการก่อสร้างอีกหลายจุดที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายทั้งการออกแบบและการก่อสร้างหากปฏิบัติตามกฎหมายจะสร้างความแข็งแรงให้ตึกมากขึ้นจากการทดลองถือเป็นที่ประจักษ์แน่นอนเป็นไปตามหลักที่ทางสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นใช้สำหรับทดสอบแรงสั่นสะเทือนในเหตุการณ์แผ่นดินไหวนายกรัฐมนตรีบอกว่าโครงการอื่นๆมีการตรวจสอบวัสดุก่อสร้างอย่างเคร่งครัดไม่ได้มีปัญหาใดๆและเรื่องนี้ต้องการให้ประชาชนเกิดความสบายใจมากยิ่งขึ้นและต่อจากนี้ไปจะนำข้อมูลทั้งหมดทำเป็นรูปเล่มและอีกสองสัปดาห์ก็จะส่งผลส่งต่อให้กับทาง ดี เอส ไอ และให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการต่อไปค่ะ นั่นคือความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับการสอบสวนเรื่องของตึกสตงถล่มนะคะตอนนี้ได้เวลาไปดูราคาทองคำแล้วก็ราคาน้ำมันกันแล้ว ราคาทองคำและราคาน้ำมันมีดังต่อไปนี้ค่ะทองคำแท่งรับซื้อบาทละ ห้าหมื่นสี่ร้อย บาท และขายออกบาทละ ห้าหมื่นห้าร้อย บาท ขึ้นเต็มจอได้เลยนะคะ ส่วนทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทยี่สิบแปด สตางค์ขายออกบาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ไปต่อกันที่ราคาน้ำมันนะคะวันนี้ราคาน้ำมันเบนซินลิตรละ สี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบสี่ สตางค์ ซูเปอร์พาวเวอร์แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าลิตรละ สี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ โอ อาร์ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเจ็ดลิตรละ สี่สิบเก้าบาทแปดสิบสี่ สตางค์บางจาก กลุ่มน้ำมันดีเซลซูเปอร์พาวเวอร์ดีเซลลิตรละ สี่สิบสามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ โอ อาร์ ดีเซลลิตรละ สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ โอ อาร์ ไฮพรีเมียมดีเซล เอส ลิตรละ สี่สิบหกบาทสิบสี่ สตางค์บางจากค่ะ ตอนนี้ได้เวลาไปดูคอลัมน์ส่งเสริมคนทำความดีเพื่อสังคมน่าอยู่ในหอมความดี วันนี้ชื่นใจมากๆหอมความดีเป็นเรื่องของน้องลิซ่าค่ะ น้องลิซ่าแบล็คพิงค์ซูเปอร์สตาร์ขวัญใจคนไทยและทั่วโลกด้วยนะคะ เป็นความภาคภูมิใจของเรามากๆ น้องลิซ่าจัดกิจกรรมนำเสื้อผ้าและของใช้มือสองมาขายในราคาพิเศษถูกสุดๆ แล้วนำรายได้ไปบริจาคด้านการกุศล โอ้โห สวยและใจบุญแบบนี้ คุณคือหอมความดีของเราค่ะ น้องลิซ่าเป็นแรงบันดาลใจให้เราทำความดีกันเยอะๆด้วยนะคะ ปิดท้ายกันที่คอลัมน์ข่าวดูแล้วยิ้มในบอลลูนข่าว วันนี้เป็นคิวของน้องหมาตัวน้อยน่ารักมากๆเลยไปดูกันเลยค่ะ โอ้โห ตัวเล็กนิดเดียว แล้วยังขี่มอเตอร์ไซค์ซ่าได้อีก โอ้โห หมุนเกลียวรอบ โอ้โห อะไรเนี่ย เปรี้ยวน่าดู แล้วก็น่าหมั่นไส้ไปในทีนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูไปด้วยนะคะ แหม น้องหมาดูวันละนิดจิตแจ่มใส เพราะเราต้องมีรอยยิ้มให้กำลังใจกันเสมอท่ามกลางเหตุการณ์มากมายที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจน้องๆทีมงานหลังกล้องของปอด้วยนะคะ กดข้อมูลที่เป็นประโยชน์แชร์ออกไปเยอะๆค่ะ แล้วกด subscribe รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการรับชมครั้งต่อไปให้กับพวกเรานะคะ ขอบคุณแฟนข่าวที่น่ารักมากๆเลย เป็นกำลังใจให้เสมอเลยนะคะ แฟนข่าวของเราเขาเรียกว่าอยู่เคียงข้างกันมายาวนาน ยี่สิบสอง ปีก้าวขึ้นสู่ปีที่ ยี่สิบสาม แล้วของมาอินมีเดีย บริษัทแม่นะคะ บริษัทในเครือก็คือมี สามร้อยหกสิบ องศา เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด และบริษัท Fresh Prosperity ด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับพวกเรานะคะ ขอขอบพระคุณ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย ขอขอบพระคุณ เวสบาร์เดลิเวอรี่ คิดขายขยะคิดถึง เวสบาร์เดลิเวอรี่ ค่ะ และเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในวีริน Inspires เวทีข่าวของคุณ สวัสดีค่ะ